เชื่อไหมว่าการที่ประเทศประเทศหนึ่งมีเด็กมาเกิดไม่มากพอมันเป็นวิกฤตที่จะทำให้ประเทศล่มสลายได้เลยนะ และสิ่งนี้คือกำลังเกิดขึ้นกับ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ใครมีลูกวันนี้ก็คงจะรู้อยู่แล้วเราว่าเฮ้ยลูกมันแพงมากๆเลยใช่ไหมขนาดกลุ่มทรายนะทรายมีเพื่อนสนิทอยู่ 6 คนนะเชื่อบอกว่าใน 6 คนแต่งงาน 2 คนมีลูกแค่คนเดียวนี่ยังไม่นับรวมถึงแบบเพื่อนร่วมรุ่นที่จบมาพร้อมๆกันเลยนะใครมีลูกคือนับหัวได้เลยใครมีลูกคอมเมนต์มาลูกมันแพงใช่ไหมใช่ค่ะลูกแพงมากนะคะในยุคนี้ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เดือดร้อนมากสำหรับประเทศไทยในวันนี้แต่เดี๋ยวคลิปที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเราจะได้เห็นภาพกันชัดๆเลยว่าการที่ประชาชนไม่มีใจอยากจะมีลูกแล้วมันจะทำให้เศรษฐกิจมันล่มสลายได้ยังไงสนับสนุนช่อง Sai MoneyMonster กับข้อมูลของคลิปนี้กันได้ที่ QR code นี้แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะสแกนไม่เป็นไรแค่ดูคลิปนี้ให้จบก็ ดีใจมากแล้วค่ะ การที่ไม่มีเด็กเกิดใหม่คือวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ญี่ปุ่นเคยเผชิญมาเลยนี่คือคำพูดของนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคุชิดะของประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วอีลอน มัสก์ก็ยังเคยออกมาพูดด้วยค่ะว่าถ้าเทรนด์การเกิดของญี่ปุ่นมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงประเทศญี่ปุ่นสาบสูญได้เลยนะในปี 2023 ค่ะประชากรญี่ปุ่นลดลงมากถึง 850,000 คนในขณะที่มีเด็กเกิดใหม่แค่ 728,000 คนทำให้เป็นปีที่ญี่ปุ่นมีประชากรต่ำที่สุดเลยนะคะเรียกว่า all time low เลยค่ะอยู่ที่ 125 ล้านคนซึ่งทำให้จำนวนประชากรของประเทศญี่ปุ่นนะคะลดลงต่อเนื่อง 13 ปีติดกันแล้วเรียกว่า ทุกๆการที่มีคนเสียชีวิต 2 คนจะมีคนเกิดใหม่แค่คนเดียวในผู้หญิง 1 คนมีอัตราการให้กำเนิดเหลือแค่คนละ 1.3 คนด้วยเทรนด์นี้เทรนด์ที่เด็กเกิดน้อยลงน้อยลงแต่ว่าคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งเป็นวนลูปทำให้ประชากรของญี่ปุ่นนั้น เล็กลงไปเรื่อยๆค่ะสิ่งที่ทรายอยากรู้ก็คือถ้าประเทศประเทศหนึ่งประชากรมันจะเล็กลงเล็กลงก็คือน้อยลงไปเรื่อยๆนะมันจะเกิดอะไรขึ้นและประเทศญี่ปุ่นที่เคยเป็นประเทศเศรษฐกิจที่แบบรุ่งเรืองขนาดนั้นมันทำอีท่าไหนถึงทำให้ประชากรไม่มีใจไม่อยากจะมีลูกกันเลยล่ะในวันนี้ปัญหาอะไรที่ว่าแย่ในเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมต่างๆนานาที่ว่าแย่อย่างน้อยมันก็ยังแย่แบบมีคนสร้างปัญหาแต่วิกฤตที่เด็กไม่เกิดคือมันแย่ในระดับที่คนสร้างปัญหาก็ไม่มีจะเกิดขึ้นมาด้วยซ้ำอ่ะมันแย่กว่าค่ะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะคะแต่การที่ไม่มีเด็กเกิดใหม่ได้มันมากพอเนี่ยนี่คือวิกฤตที่ซับซ้อนอย่างลากลึก แก้ยากที่สุดและลากทั้งประเทศให้สูญสลายไปได้เลยปัญหาประชากรศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆคือ 1. ประชากรใหม่เกิดน้อยลงไปเยอะมากๆ และ 2 ก็คือประชากรที่ยังอยู่นั้นส่วนใหญ่อายุเยอะกันหมดแล้ว หนังสือพิมพ์อาซาฮีชิมบุนรายงานเมื่อเดือนเมษายน 2024 นะคะว่าผู้สูงอายุที่มีอายุ 75 ปีขึ้นไปในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้มีมากถึง 713,000 คน ทำให้วันนี้นะคะ ญี่ปุ่นมีประชากรที่อายุเกิน 75 ปีขึ้นไปเนี่ยมากถึง 20 ล้านคน นี่คือมีมากที่สุดนับตั้งแต่ที่เคยมีการบันทึกมาตั้งแต่ปี 1950 ซึ่งถ้าคิดเป็นสัดส่วนประชากรที่มีอายุ 75 ปีขึ้นไปของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นสัดส่วนก็คือ 16.1% หรือมากกว่า 1 ใน 6 ของจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ปัญหาแรกเลยที่มีคนเกษียณอายุมากขนาดนี้นะคะ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของประชากรที่เป็นวัยแรงงานก็คือ ไม่มีคนทำงานนะสิคะ ในปี 1980 ประเทศญี่ปุ่นมีสัดส่วนคนทำงานต่อวัยเกษียณนะอยู่ที่คนทำงาน 7.1 คน คนเกษียณ 1 คน ในปี 2020 ค่ะ มีสัดส่วนคนทำงานต่อวัยเกษียณอยู่ที่คนทำงานแค่ 2.1 คน และคนเกษียณ 1 คน ซึ่งผ่านมาแค่ 20 ปี แต่สัดส่วนคนทำงานต่อวัยเกษียณ คนทำงานลดลงไป 3 เท่าค่ะ ต่อคนเกษียณ 1 คน แล้วก็มีคาดการณ์ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเทรนด์ยังดำเนินต่อไปแบบนี้ภายในปี 2050 ก็จะมีสัดส่วนคนทำงานต่อคนเกษียณ คือคนทำงาน 1 คน คนเกษียณ 1 คนค่ะ ซึ่งมันห่างไกลคำว่าพอมากมาย The Japan Times รายงานนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในปี 2040 จะขาดแคลนแรงงานมากถึง 11 ล้านคนค่ะ คือคนทำงานไม่พอนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าประชากรในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะลดลงปีละหลายแสนคนด้วย ข้อมูลจาก Japan's National Institute of Population and Social Security Research นะคะไอเส้นโค้งๆที่เหมือนสายรุ้งเนี่ย คือมันบอกว่าคาดการปริมาณประชากรในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจากวันนี้ที่มี 125 ล้านคนนะ จะลดลงไปต่ำกว่า 100 ล้านคนภายในปี 2056 ค่ะ หมายความว่าในอีกไม่เกิน 32 ปี ประชากรในประเทศญี่ปุ่นจะลดลงหรือว่าหายไป 25 ล้านคน นี่จะเท่ากับอัตราการเติบโตติดลบนะคะ ติดลบ 9.5% ต่อปี ถ้าประชากรจะหายไปขนาดนี้ แล้วพูดถึงเรื่องสวัสดิการสังคมค่ารักษาพยาบาล กองทุนบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆ นานาเนี่ย มันไม่มีเหลือถึงวัยเกษียณทุกคนแน่นอนอยู่แล้วแหละค่ะ แต่เชื่อไหมว่าเรื่องที่พูดไปเมื่อกี้มันจะเป็นเรื่องที่แบบเล็กไปเลย เพราะถ้าเกิดว่าเทรนด์ประชากรเกิดใหม่ยังต่ำอยู่ขนาดนี้ ลากยาวไป ประชากรญี่ปุ่นจะไม่ได้หายไปแค่ 25 ล้านคน หรือว่าไม่ได้หายไปแค่ 1 ใน 5 ของประชากรที่มีวันนี้ แต่ข้อมูลจาก The National Institute of Population and Social Security ยังบอกว่าประชากรญี่ปุ่นเนี่ยจะหายไปแบบครึ่งหนึ่งเลย เหลือแค่ 63 ล้านคนภายในปี 2,100 ค่ะมันจะทำให้ศตวรรษที่ 22 ของประเทศญี่ปุ่นที่เราเคยดูกันในเรื่องโดเรมอนแบบโดเรมอนบอกว่าศตวรรษที่ 22 มันจะต้องแบบว้าวอลังการมากมันจะไม่ได้ดูดีแบบนั้นค่ะแต่มันจะกลายเป็นโลกที่เหลือแค่เงาของเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่เคยรุ่งเรืองในอดีตไปเลยแล้วทำไมอัตราการเกิดในญี่ปุ่นมันถึงต่ำได้ขนาดนี้มันต่ำจนเกิดวิกฤตแบบนี้เนี่ยมัน เพราะอะไรมาดูสถิติกันตั้งแต่ปี 1950 นะคะก็คือปีที่เขาเริ่มเก็บสถิติกันว่าตอนนั้นอ่ะผู้หญิง1คนในประเทศญี่ปุ่นนะมีอัตราการให้กำเนิดอยู่ที่ผู้หญิง1คนมีลูก 3.5 คนค่ะแต่พอมาปี 1955 ผู้หญิง1คนมีลูก 2.1 คนค่ะซึ่งปัจจุบันก็คืออย่างที่บอกไปว่าผู้หญิง1คนหรืออัตราการมีลูกอยู่แค่ 1.3 คนซึ่งเรื่องปริมาณการเกิดของเด็กเกิดใหม่ในประเทศญี่ปุ่นที่ลดลงอเมริกาเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะไม่ได้มากแต่ว่าจะเล่าให้ฟังก็คือสหรัฐอเมริกาเขาเป็นห่วงเป็นใยแบบ น่าจะจริงใจแหละว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นเกาะแล้วก็ทรัพยากรน้อยอาหารก็จะต้องพึ่งพาการนำเข้าซะเยอะที่อยู่ที่อาศัยพื้นที่จะสร้างบ้านอะไรมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอเมริกาเล็งเห็นแล้วแหละว่าประเทศญี่ปุ่นนะไม่ใช่ประเทศที่เหมาะกับการที่จะมีประชากรเยอะมากๆและถ้าเกิดว่าประชากรมันเยอะมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะสร้างกองทัพได้หรือเปล่า เพราะว่าในปี 1945 จนถึง 1950 นะคะ แค่ 5 ปีหลังสงครามโลกเนี่ย ประชากรในประเทศญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นถึง 11 ล้านคนเรียกว่าโตเร็วมาก ซึ่งสหรัฐอเมริกานะคะก็ได้เสนอนโยบายโปรแกรมคุมกำเนิดให้กับประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นถุงยางอนามัยหรือว่ายาคุมฉุกเฉินนะคะ ซึ่งถามว่าตอนนั้นญี่ปุ่นชอบไหมผู้หญิงญี่ปุ่นยุคนั้นชอบมาก เพราะว่าโดยเฉพาะผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะ เพราะว่าเขาก็จะมีโอกาสที่จะสามารถบอกได้ว่าเขาอยากจะควบคุมกำเนิดเอาไว้สักขนาดไหนไม่ใช่แบบว่าต้องมีลูกไปเรื่อยๆอย่างนี้ ผู้หญิงก็จะมีสิทธิ์ที่จะสามารถควบคุมกำเนิดได้ตามที่ตัวเองต้องการใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นค่ะปี 2011 ก็สามารถที่จะทำแท้งได้อย่างถูกกฎหมายอีกด้วย ซึ่งนี่มันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งไม่ได้หลักขนาดนั้น มันยังมีอีกค่ะ เหตุผลที่ทำให้คนญี่ปุ่นไม่อยากมีลูกนะคะ มันอาจจะเป็นที่วัฒนธรรมที่เขา สั่งสมกันมาเอง เริ่มมาตั้งแต่ช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ ตั้งแต่ปี 1950 1960 เนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่รอดพ้นจากสงครามมาใช่ไหม แล้วเขาก็มีความแบบอยากจะสร้างประเทศให้มันกลับมาเจริญรุ่งเรืองได้ เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นพูดเลยว่าเป็นคนที่มีวินัย และเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานหนักมากๆ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมการทำงานของประเทศญี่ปุ่นนะ พูดได้คำเดียวเลย หนัก บวกกับค่าครองชีพในประเทศญี่ปุ่นก็ไม่ได้ถูกค่ะ แถมยังแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆด้วย แต่ถามว่าประเทศญี่ปุ่นน่ะ คนชอบทำงานหนักก็จริงนะ แต่ก็มีกฎหมายแรงงานอยู่ ตามกฎหมายแรงงานของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็กำหนดให้ประชาชนนะสามารถทำงานได้สัปดาห์ละ 40 ชั่วโมงเหมือนกฎหมายแรงงานประเทศอื่นทั่วๆไปเลย แต่เรื่องจริงแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นในบางบริษัทมีชั่วโมงการทำงานไปสูงสุดได้ถึงสัปดาห์ละ 120 ชั่วโมงเลยนะ คุณคะ สัปดาห์หนึ่ง7 วันมีแค่ 168 ชั่วโมง ถ้าคุณเอา 120 ชั่วโมงไปทำงาน แปลว่าไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยนะ สมมติว่าหลังจาก 120 ชั่วโมงคุณก็จะมีเวลานอนได้แค่วันละ 6 ชั่วโมง แต่ถ้าคุณอยากจะเข้าห้องน้ำพักผ่อนดูทีวีพูดคุยกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะนอนได้ไม่ถึงวันละ 6 ชั่วโมงแล้วนะคะ คือมันเป็นเวลาการทำงานที่เรียกว่า toxic และโหดร้ายมากค่ะ จนกระทั่งมันเกิดโรคที่ไหลแล้วตุยไปเลยนะคะ เรียกว่าคาโรชิค่ะ ก็คือโรคที่แบบทำงานหนักมากเกินไป หลับแล้วก็ใบลาโลกไปเลยค่ะ และมันก็มีสถิตินะคะในปี 2023 ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยทำงานหนักจนมีสถิติการ ตัวตุยเนี่ยในปี 2023 นะ มากถึง 3,000 คน คือเรียกว่าทำงานเยอะ ทำงานหนัก ทำงานกดดันกันขนาดนี้ ไม่มีเวลาไปจีบ หรือว่าไม่มีเวลาไปเดท แล้วก็ไม่มีเวลาไปสร้างครอบครัวแบบสบายๆอะค่ะ งั้นถามว่าทำไมไม่ลดเวลาการทำงานล่ะจะได้ไปสร้างครอบครัวกันได้ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพแพงมากทีเดียว เพราะฉะนั้นการทำงานน้อยลงไม่ใช่ choice ที่สำคัญการมีลูกคนหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นก็แพงมากด้วยนะคะ การมีลูกหนึ่งคนและเลี้ยงดูในโตเกียวเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องใช้เงินราวๆ 63 ล้านเยน ตั้งแต่วันที่ลูกเกิดไปจนถึงรับปริญญาตรีอ่ะ 63 ล้านเยนก็น่าจะประมาณ 14 ล้านบาทค่ะ แปลว่าในปีปีหนึ่งเนี่ยจะต้องทำเงินได้อย่างน้อย ปีละล้านก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นลดเวลาการทำงานไม่ได้ค่ะ เรียกว่าการมีลูกมันแพงมาก แล้วคนก็ไม่ไหวจะทำงานหนักไปมากกว่านี้ ถามว่าผู้หญิงญี่ปุ่นวันนี้เขาอยากได้อะไรมากกว่ากัน ระหว่างมีผู้ชายดีๆ มีครอบครัวมีลูก กับมีหน้าที่การงาน มีเงิน มีฐานะ มีอิสระ ผู้หญิงญี่ปุ่นวันนี้บอกว่าอยากได้การงาน การเงินและอิสรภาพมากกว่าครอบครัวนะคะ บวกกับ lost decade ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมันยิงยาวมากๆ มันเกิน decade คือมันหลายสิบปีเลยทำให้ GDP per capita หรือว่ารายได้ต่อหัวของคนญี่ปุ่น ไม่ขึ้นเลยค่ะ มาเป็นหลายสิบปี มีแต่ค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มเอาเพิ่มเอานะคะ มันก็เลยทำให้เกิดการร่วงลงของเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเกิดก็ร่วง การแต่งงานก็ร่วง มีแต่การเสียชีวิตที่พุ่งเอาพุ่งเอานะคะ ก็เลยทำให้มีอัตราจำนวนผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากด้วยในประเทศญี่ปุ่น มันก็เลยเป็นแบบนี้ คนก็เลยไม่อยากมีลูกแล้วพอเด็กมาเกิดไม่พอประเทศมันก็เลยจะล่มสลายเอาค่ะ